ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน สวัสดียามมื้อแลงค่ะ หลังจากขายของก็สิได้มาถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปให้เบิ่งบักมะระขี้นก เบิ่งหน่วยบักมะระขี้นกอันนี้ อันนี้เกือบปีแล้วเด้อค่ะ พุ่มนี่ เกือบหนึ่งปีนี่คือการออกดอก อันนี้คือต้นเดียวเลยค่ะนี่ค่ะ หนึ่งต้น หนึ่งต้นนี่ลำต้นมันจะอยู่นี่ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ได้เบิ่งลำต้นอยู่นี่ค่ะ หนึ่งต้นออกได้ขนาดนี้นี่คือ นี่คือหน่วยหนึ่งลูก อันนี้อีกสองลูก ตายอยู่ค่ะ ดอก ดอกเหลือง เต็มไปหมดเลย อันนี้คือดอกของมันที่สิออกเป็นหน่วย ออกเป็นหน่วยนี่คือต้นมะเขือ ต้นมะเขือนี่เกิดเองเด้อค่ะพี่น้องตัวกำลังเป็นดอกเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยเดี๋ยวจะให้มาเบิ่งบักงูเหี่ยว ยามมื้อแลง ห้าโมงกว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะบักงูเหี่ยว นี่คือพุ่มคือดอกของมัน อันนี้คือเป็นข้างของมันเลื่อยแบบนี้ค่ะ เลื่อยแบบนี้เลย ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งดอก ดอกผักไทรอันนี้คือผักไทรคือหน่วยนะคะนี่กำลังเป็นหน่วยน้อยๆปลูกอีหยังคุ้มสุดคือผักไทรกับถั่วพูปลูกหนึ่งปีได้เก็บสองถึงสามปี จริงๆ อันนี้โดยจากประสบการณ์โดยตรง ปลูกเองสังเกตเองนะคะ อันต้นนี้มันสิเกือบปีเลยนะคะพี่น้อง นี่ยังออกดอกออกหยังเหลืองอยู่ นี่คือติดดอกทั้งหมดค่ะ เลยเอามาเบิ่ง มาแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเนาะค่ะ หน่วย อันนี้คือบักถั่วพู ถั่วพู ถั่วพูนี่คือถั่วพูขาว อันนี้สิเป็นถั่วพูสีดำ เม็ดดำค่ะเนี่ยค่ะ ดอก ดอกจะเป็นแบบนี้ ดอกจะเป็นแบบนี้ นี่ สีดำ สีดำกำลังออกดอกติดทั้งหมดค่ะ ปลูกง่าย ปลูกง่ายก็มีสองอย่าง มะระขี้นกกับถั่วพูทุกพันธุ์ อันนี้คือดอกมันค่ะนี่ ดอก เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาเอาน้ำหมัก เอาปุ๋ยที่เฮ็ดเองเนาะค่ะ นี่นี่คือพามาฮอดนี่แล้วค่ะ นี่ยอดของมัน มาด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ มีเบิ่งพุ่ม เบิ่งดอก กินบ่หวาดบ่ไหว หลายค่ะค่ะพี่น้องเบิดหุ่นนี่สิชกออก สิปลูกบักถั่วพู ปลูกบักถั่วพูก็ปลูกผักไทรแล้วบัดนี้มันได้เก็บโดน มีแต่คนถามซื้อแล้วมันออกบ่ทัน มันเพิ่งสิได้ปลูกเนาะค่ะ อันนี้คือถั่วพู นี่ก็สิเป็นดอกสีนี่ค่ะ นี่เป็นดอกสีม่วงๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันก็มีหลายดอกเนาะถั่วพู สีขาวแน่สีม่วงแน่ อันนี้คือด้านนี้ก็จะเป็นผักทั้งหมด ผักชีจีน อันนี้เบิ่งบักพริก ดกกากสาก ดกปันว่าสิดกจั่งไหน ชูรสเอ็มร้อยแล้วก็ไข่เด้อค่ะ ได้ผลจริงๆ confirm การันตี อันนี้เบี้ยผักอีตู นี่เบี้ยผักอีตู เดี๋ยวจะได้นำไปลงกระถางในขั้นต่อไป อันนี้ต้นหอม อันนี้ผักอีตูที่ว่าแต้มไว้ ติดทุกต้น นี่ค่ะ ปลูกได้ค่ะพี่น้อง มีอหย่างก็ปลูกได้ทุกอย่าง ต้องเบี้ยบักเขีย นี่ค่ะ มะเขือเทศลูกเล็ก นี่คือปลูกได้หมดแล้วค่ะ นี่รอยยางบ่ต้องนับด้วยค่ะว่าเท่าใดเพราะว่าซื้อมาตลอด ซื้อมาเรื่อยๆ เพิ่มเติมเรื่อยๆ นี่ค่ะ อันนี้คือบักพริกเกิดเอง พี่น้องเบิ่งกิ่งเบิ่งดอกมันติดกับบักถั่วพูไหม นี่ค่ะ กิ่งดอกมันติดกับมันเกิดเองเนี่ยค่ะ มาเด็ด เด็ดยอดออกสองครั้ง เด็ดออกสองครั้งก็จะได้เป็นแบบนี้ กำลังติดดอกออกหน่อยเดี๋ยวก็สิดก เหมือนบักพริกต้นอื่นๆ นี่ค่ะสะอ่อน อันนี้คือผักไทรผักไทรเก็บได้โดน ผู้ใดอยากปลูกคุ้มเด้อค่ะ พี่น้อง คุ้มจริงๆ อันนี้คือสาน้ำสาน้ำก็มีแค่นี้แล้วค่ะ ต้องทำการประหยัดให้ถึงเดือนพฤษภาคม ปีหน้าสิได้ขุดสาใหม่ค่ะพี่น้องขุดสาไม่ใหญ่กว่านี้ เพื่อที่ว่าสิได้ปลูกผักหลายกว่านี้ ตอนนี้ก็มีคนถามซื้อหลาย คนอยู่ค่ะ เพราะว่าก็เอาไปขายให้แม่ค้านำกันแม่ค้าเพิ่นก็ถาม แต่ว่าบางเทื่อมันก็ออกบ่ทัน บางเทื่อมันก็ได้ไปบ่หลาย แต่ว่ามันก็เป็นรายได้ได้อยู่ค่ะ มื้อละสี่สิบห้าสิบ โดยเฉพาะโหระพา โหระพา อันนี้ถึงบักบวบเหลี่ยมบักบวบหอม แล้วก็บักเงี้ยวจุ่มใส่กันค่ะ นี่ อันนี้คือกระถาง กระถางยาวขึ้นแบบนี้ ยาวขึ้นแบบนี้มาแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ถ้าผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชมแล้วถ้าว่าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อค่ะ ช่องเกษตรผสมผสานคนบ้านบ้านอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา อันนี้คือมะเขือเทศลูกเล็ก เดี๋ยวโอกาสต่อไป ที่ไปพาไปเฮ็ดน้ำหมัก อันนี้คือถังน้ำหมักทั้งหมด ทั้งหมดอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ยังมีเยอะกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้ทายให้ผู้ชมเบิ่งแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอกาสหน้า พรุ่งนี้เจอกันใหม่ในคลิปวันต่อไป ยังไงก็ขอบฝากขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ แชร์ประสบการณ์ ให้พี่น้องชาวสวนได้เป็นประโยชน์นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ